อ้าวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาดอกมะลิมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่สีจากธรรมชาตินะคะ ย้อมจากสีธรรมชาตินะคะ เป็นลายดอกมะลินะคะ สีตะกอนะคะ เดี๋ยวแมวจะให้ดูนะพาเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นว่านหอมแดงนะคะ ย้อมออกมาก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สีนี้นะคะเห็นไหมนี่คือเส้นไหมบ้านเรานะคะ ดูเส้นไหมนะคะ ความแตกต่างของเส้นไหมนะคะเขาก็จะมี เสน่ห์ของเขาก็คือ เป็นตะปุ่มตะปุ่มเห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสังเกตไหมคะว่าเส้นไหมนะคะ แต่ละเส้นเนาะเขาจะไม่เท่ากันนะคะ เส้นไหมเขาจะไม่เรียบนะคะเขาจะมี ความแตกต่างนะคะ ว่าเส้นไหมไม่เรียบนะคะ นี่คือเส้นยืนนะคะ เป็นย้อมมาจากว่านหอมแดงนะคะ ว่านหอมแดงก็ออกมาก็จะได้เป็นสีโอรสแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาดูนะคะ อันนี้คือเส้นยืนนะจ๊ะเส้นยืนนะนี่สีตะกอนะคะ สีตะกอแล้วมาดูเส้นพุ่งนะคะ นี่นะคะ เส้นพุ่งก็เป็น ย้อมจากดอกอัญชันนะคะ ก็จะได้ออกสีม่วงๆนะคะ เนี่ยโทนม่วงเลยนะคะโอรสนะคะสีเส้นยืนก็เป็นสีโอรสนะคะ เส้นพุ่งก็เป็น ดอกอัญชันนะคะ สีตะโกนะ เพื่อนๆสนใจสั่งได้นะคะ สั่งทอได้นะคะ เดี๋ยวแมวจะพามาดูเส้นไหมเนาะที่เราย้อมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือ ทอได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะนะคะ นี่เห็นไหมนะเดี๋ยวมาดูเส้นไหมกันนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าเนี่ยเส้นไหมนะคะ ต้องมี ดูแลเป็นอย่างดีเลยแหละนะคะ นี่คือสีอัญชันนะคะ ที่เราทอกันเมื่อกี้นะคะ เป็นสีดอกอัญชันนะย้อมจากสีธรรมชาติคือดอกอัญชัน แล้วถ้าเราล้างสีนะคะ ล้างสีถ้าเราล้างเป็นน้ำฝนนะคะ เราก็จะได้สีที่เราต้องการนะคะ เห็นไหมนะก็จะออกสีนี้โอเคนะ นี่คือสีจริงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสีจริงนะ นี่คือล้างน้ำฝนนะคะ แต่มาดูนะคะ นี่ก็ดอกอัญชันนะคะ แต่ว่าเรา ล้างน้ำบาดาลนะ เห็นไหมความแตกต่างนะคะ เห็นไหมคนละเรื่องเลยนะคะ นี่คือเราล้างน้ำบ่อ น้ำบาดาลก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สีก็จะเพี้ยนนะคะ เห็นไหม ความแตกต่างนะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ถ้าเราใช้น้ำฝนล้างเราถึงจะได้ดั่งใจเรานะคะ ว่าเราต้องการสีอะไรก็สีนั้นก็จะออกมา มันก็อยู่กับการล้างด้วยนะคะ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเพี้ยนไปเลย ทั้งๆที่เป็นสีเดียวกันนะคะ อัญชันเหมือนกัน แต่คนละสีโอเคไหมคะ นะ อันนี้คือสีอัญชัน เดี๋ยวมาดู ว่านหอมแดง อันนี้ว่านหอมแดงที่เราทำเป็นเส้นยืนเมื่อกี้นะคะ นี่คือเราล้างน้ำฝนเห็นไหม นะคะ ก็จะได้สีที่ต้องการก็คือสี โอรสนะคะ สีโอรสนะคะ เรามาดูนะคะที่ล้างน้ำบาดาลนะ เห็นไหมเนี่ยความแตกต่างเห็นไหมเขาก็จะออกเป็นคนละเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นประมาณออกขาวๆหน่อยนะคะ นะ เห็นไหม เขาก็จะเพี้ยนกันไปเลยนะ เพี้ยนเลยนะคะ ไม่ได้สีดังใจนะคะ เดี๋ยวหาสีก่อน หาสีก่อน นี่คือสีจริงนะคะ สีจริง เดี๋ยว กล้องก็โอเคนะ นี่คือสีจริงนะคะ ทุกคนนะคะ สีจริง นะ เขาจะเพี้ยนออกไปเลยนะคะ นี่ อันนี้สีเหมือนกัน ว่านหอมแดงเหมือนกันแต่ออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่คือเราล้างน้ำบาดาลนะคะ นี่ก็ใช่นะ นี่เห็นไหมอันนี้น้ำบาดาลสีอัญชันนะตัวนี้ก็ออกมาเป็นสีนี้ <laughs> นะคะ อันเดียวกันโอเคนะ อันนี้คือไหมยังไม่ฟอกไหมฟอกแล้วแต่ยังไม่ย้อมนะคะ ไหมบ้านเรานะคะ ไหมเลี้ยงเองนะคะ ยังไม่ย้อมสีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแมวจะพามาดู ที่เขาทอเสร็จโอเคนะคะนี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูกัน นี่เห็นไหมนะคะ
นั่งแน่ค่ะ
เดี๋ยว อนุตัวเล็กเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่นะคะ อันนี้เป็นลายดอกมะลินะคะ ทุกคนค่ะสีตะโกนะคะเขาก็จะชัดเจนอยู่ด้านบนเนาะนะนี่นะคะ อันนี้เป็นเส้นพุ่งนะคะ เส้นพุ่งเป็นสี ดอกอัญชันนะคะ นี่คือสีจริงแล้วนะจ๊ะสีจริงนะแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ใช่สีจริงเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นแบบโอเค อันนี้คือด้านในนะด้านในก็จะเรียบแบบนี้นะคะ โอเคไหมนี่คือด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านโชว์นะคะ นี่คือด้านโชว์นะคะเขาก็จะ โอเคเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูใหม่นะคะ อันนี้บ้านเราทำจากสีธรรมชาตินะคะ ทั้งเส้นยืนแล้วก็เส้นพุ่งนะคะ เป็นไหมบ้านเราเองนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักถามได้นะคะจับ ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามแมวมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปดีๆมาลงให้ชมอีกนะคะ